มองว่านี่แหละแฟนเราเปิดตัวอย่างเป็นทางการนี่คำถามรองตรงมาก
เออเปิดตัว เออ
เออไม่ทำไม่มีแบบละครละครอะไรเลย
เออ
ไม่แต่เรื่องความรักมันโดดเด่นไงดวง
เอาไม่เอา
โอเคโอเค
ความรักกำลังพุ่ง
ดวงความรักกลางพุ่งโอเคได้
ใช่วันเกิดปอหลายคนมองว่าเนี่ยแหละแฟนกันเขาเซอร์ไพรส์กันอย่างนี้
อ๋อ ก็
อย่าคิดสิอย่าคิดนานดิ
พอคิดแล้วมันมีอะไร
จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไร แต่ว่ามีก็ได้ คือเราอะแค่รู้สึกว่า มีก็ได้ มีก็ได้ เออ มีก็ได้ ก็คือว่าวันเกิดนางวันเกิดปอ แล้วนางอะเป็นคนแบบขี้น้อยใจอะไรเงี้ยแล้วนางก็มีบ่นๆน้อยใจว่าแบบนางแบบต้องทำงานนู่นนี่
อ่า
นางจะได้แบบว่าเซอร์ไพรส์ไหมหรือว่าปีที่แล้วเงี้ยเราเห็นถึงความแบบว่า ขี้น้อยใจของเพื่อนเรามากที่แบบ
อ่ะเป็นยังไงปีที่แล้วเป็นยังไง
ใคร ใครคืออยู่ๆก็ซื้อเค้กแล้วเป่าให้กับตัวเองเพราะคิดว่ามันจะไม่มีใครซื้อเค้กไป birthday ตัวเอง
อ่า
คือความขี้น้อยใจ นี่ก็เลยบอกว่าอุ๊ยรวมถึงว่ามันมีอีกหนึ่งเรื่องคือเรามีตราบาปเมื่อปีที่แล้ว
อ่า
ปีที่แล้วในวันเกิดปออะมาก่อนวันเกิดแจ็คกี้
อ่า
แล้วฉันน่ะก็คิดว่าฉันก็จะซื้ออะไรง่ายๆ ฉันก็ถามนางว่าเออที่บ้านอยากได้อะไรนางบอกอยากได้ผ้าห่มชุดเครื่องนอนอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เลยซื้อผ้าห่ม เป็นของขวัญวันเกิด ซึ่งเพื่อนซื้อปาด้าให้เรากระเป๋าปาด้าให้เราในวันเกิด
เพราะผมเท่าไหร่เพราะผมเท่าไหร่ก่อนราคา
แล้วเราซื้อเราซื้อเรา
ณ
ฮะ
ซื้อบ้านเราซื้อที่นอนนะ
ตอนนั้น
ผ้าห่มที่ห่มแล้วเย็น
อ่า
เราก็กลัวว่าอุ้ยเดี๋ยวเพื่อนห่มจะร้อนอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็อุ้ยซื้อผ้าห่มให้ดีกว่าความหมายดีเหมือนเราได้กอดเขา
อ๋อ
อ่า
เอ อ
อ่า
เออ
คิดลึกอยู่เนี่ย
ฉันว่าฉันก็คิดเยอะระดับหนึ่งแล้วนะ
เออ เออ
แต่พอพี่เข้าใจเขาว่าความหมายอะมีให้ตายแต่สุดท้ายถ้าเขาเอาของแพงมาเราก็ตายเข้าใจมาเออเราก็แพ้พ่ายในส่วนของราคา
กับราคา อ่าอ่า
เขาซื้อเป็นกระเป๋าปาด้าให้เรา เราก็เลยรู้สึกว่าเราพ่ายละ
เออ
แล้วเขาเรามีความผิดติดตัว
เรามีความผิดติดตัวหนึ่งปี
แล้วมันเป็นความผิดที่เขาเองก็รู้สึก
อ่า
รู้สึกว่า
เพราะว่าเขามีพูดเหน็บแนมเรา
ว่า
ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาฉันเจอกับความทุกข์นี้
ว่า
ซื้ออะไรไม่ซื้อซื้อผ้าห่มฉันก็เอ้า ก็จะเป็น feel กอดกอดๆไง feel กอดกอดๆเพื่อนก็ไม่
เออ
get ไม่อินไม่อินกับการกอดของฉันใดๆทั้งสิ้น เพื่อนก็โอ๊ยเดี๋ยวก็ซื้อผ้าห่มให้อีกเดี๋ยวก็ซื้อ ปีนี้ซื้อปลอกหมอนไหมล่ะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราซื้อจริง
ไม่รอบนี้เราก็เลยซื้อเป็นแจ็คเก็ตแบรนด์เนมให้เขา
อ่า
อ๋อ
ในราคาเทียบเท่า Prada ใบนั้นที่เขาซื้อให้เรานั่นแหละค่ะ
เออสมฐานะมาสมฐานะ
ถือว่าสมฐานะและเขาเรียกว่าอะไรอะตราบาปมันได้จางลงไปละ
อ่า
แต่ความหมายก็ให้ความอบอุ่นเหมือนเดิมเลยนะ
อะไรนะใช่ไหม
ความหมายมันคือสื่อถึงความอบอุ่นเหมือนเดิมเลยนะ
อุ๊ยไม่ทันได้คิด แต่คุณพี่อันนี้ขอพูดตามได้ไหม ความหมายก็คือว่านี่คิดเองนะ ความหมายนี่คิดเอง ก็คือว่าให้ความอบอุ่นเขาเหมือนเดิม เออ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีแบบพาไปกินข้องกินข้าว
เออ
ใช
และและใน่การจัดเซอร์ไพรส์จัดวันเกิดเขาเราเป็นคนคิดเองหมดเลยป่ะหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะ เราก็บอกตรงๆว่าเราเป็นแผนกตาม
อ่า
ก็แต่พูดไม่ได้นะ ในวันเกิดเขาเราอยู่กับเขาเกือบ 24 ชั่วโมง
อุ้ยในฐานะ
เยอะ
ในฐานะ
นะนะอ่ะ
ในฐานะเพื่อน
ไม่ แต่ทุกคนคิดว่าแฟนไง คิดว่าเออมันน่าจะมีนายยะอะไรกันบ้างแหละอะไร
อยากให้ถามเขาคำถามเนี้ย
ไม่งั้นไม่งั้นพี่ถามตอนนั้นที่อยู่ด้วยกัน
อยากให้ถามเขา
24 ชั่วโมงอ่ะตอนที่วันเกิดเขาเขา react กลับมายังไง น้ำตาคลอน้ำตารื้น มีความสุข เพื่อนมาไม่ลืมฉันไม่งอนแล้ว
เมา
แอลกอฮอล์หมดไม่ได้
อ๋อเหรออ๋อเหรอเพื่อน
มีความสุขอะไรมีความสุข
เพื่อนเพื่อนก็ joy แหละ joy เพื่อนก็ joy ใช่แต่ถามว่าแบบมีช็อตซึ้งช็อตอะไรไหมก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ถือว่าเราอยู่กับเขาแทบ24 ชั่วโมง เพราะว่าในช่วงเที่ยงคืนของวันเกิดที่แบบ เราต้องเป็นคนแรกที่ต้องได้ happy birthday แล้วก็รวมกลุ่มกับเพื่อน เพื่อนก็บอกแกเดี๋ยวเราจะแบบ happy birthday พวกพวกเราจะ happy birthday เขาเป็นคนแรกกันปอเป็นคนแรกกันเราก็เลยโอเค ฉันก็ไปฉันก็ถือว่าได้อยู่ใน moment นั้นไง
อ่
อ่า
เสร็จปุ๊บฉันเนี่ยเป็นเอ่อเจ้ามื้อตกมื้อกลางมื้อมื้อเย็นมื้อเย็นฉันเป็นเจ้าเออใช่เป็นเป็นมื้อเย็นที่ตอนแรกเราจองไว้
า อ่าดินเนอร์ อืม
ก็เป็นมื้อเย็นแล้วก็พาไปกินร้านอาหารริมน้ำ
อื ม
ที่ได้มิชลินนะ
อ่า
นี่ฉันว่าฉันก็ทำกันบ้านพอสมควร
เออ
แล้วเสร็จปุ๊บพอตกค่ำคุณปอนบรับงานไว้ ด้วยความที่เขากำลังจะทำร้านอาหารเนาะเขาก็เลยเออมีในส่วนของการเล่นกับค่ะอยากได้เงิน
อ่า เออ
นางก็เลยทำงานในช่วงวันเกิดของนาง ซึ่งฉันก็ได้ขนเพื่อนทั้งหมดไปเชียร์นาง
อืม อืม
ที่บาร์โฮสจ้ะ
ทำไมทาง
อยากให้ติดตามใน YouTube ดิฉัน
เนี่ย
กับการเข้าบาร์โฮสครั้งแรกของตัวดิฉันเอง
อ่า
เออ
ตีมเปลี่ยนแล้วนะตีมเปลี่ยนแล้วนะ
เออ
ดีดี
ทีมเปลี่ยน
ดี
ไม่โฟกัสเจ้าของวันเกิดแล้วโฟกัสเด็ก
เด็กเด็กบาร์โฮส
ตกใจไปหมดไม่รู้จะต้องทำตัวยังไง ปฏิบัติตัวไม่ถูกจ้ะ
เอ่อแต่สิ่ง
เออแต่ว่าก็พยายามเชียร์อย่างเต็มที่
ไม่แต่สิ่งที่แจ็คกี้เล่ามามันดูเหมือนแฟนทำให้กันเลยเนอะ
ใช่ไหมแต่นี่เป็นคนแบบเป็นคนคบเพื่อน
ใช่
feel แฟนอยู่แล้ว
อ่
อ่
แต่ว่า
า
า
ถ้าสมมติว่าอยากให้เป็นแฟนจริงๆ ต้องไปปั่นฝั่งนู้น
อ่ะเขา react มายังไงบ้างหลังจากวันเกิดเขาผ่านไปเขาขอบคุณเธอหรือว่าเขาแบบมีความสุข
เขาบินไปญี่ปุ่นแล้วเขาก็หายไปเลย
เขาไม่ได้ซื้อซิมไปหรอคะ
ฮะ
เขาไม่ได้ซื้อซิมตอนเน็ตหรอคะ
เขาเขาบินไปญี่ปุ่นเลยหลังจากนั้น แต่ว่าเขามีเขามีช็อตที่แบบว่ารถเขามันจะเปิดประทุนได้ใช่ไหม
เออ
อุ้ยพูดแล้วก็ต้องฟินแน่เลยอะตอนแรกนี่ตอนรู้สึกก็ไม่ได้ตอนตอนเจอตอนนั้นนะไม่ได้ฟินนะ แต่พอจะมาเล่าอีกทีเออฟินเองว่ะ
คิดภาพตามคิดภาพตาม
เออคิดภาพตามก็คือว่านางอะเออให้เพื่อนขับรถกลับไปที่บ้านใช่ไหมแล้วนางก็อยู่ในรถนั้นและรถนางเหมือนจะเปิดประทุนได้นิดๆไอเราอะก็ยืนส่ง ยืนส่งนางเพราะว่าเออตุปะตุเป๋อะเนาะก็ยืนส่งเสร็จปุ๊บนางอะเปิดเปิดหลังคาแล้วก็ตะโกนขึ้นมาว่า ขอบคุณนะงี้
เออ
อะฉันฟินอยู่คนเดียวอีก
เรานอกจากคำว่าขอบคุณแล้วเรารับรู้ได้ไหมคะว่า แป๊บนึงแป๊บนึงหน้ากูเหมือนหน้าฝั่งพี่หนุ่มพี่หนุ่มหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
เอาไม่ฟินเหรอ
อะไรนะ
ไม่ฟินเหรอ
คาดหวังว่าที่รักขอบคุณนะ
เออมันมันจะต้องเออแล้วแบบอ่ะ
ตัวเองขอบคุณนะ อันนี้ขอบคุณนะแล้วก็ไป
เออ
ใช่
แล้วไม่เอาเธอกลับขึ้นรถไปด้วยอ่ะ
ไม่ฉันก็ขับรถฉันมาไง
เอา
อ้าว
แล้วฉันก็มากับ กับเพื่อนฉันฉันก็กลับกับเพื่อนฉันไง
เออ
ใช่
พอพอภาพมัน
แต่นางเปิดหลังคาเลยนะ
เออเออ
ซันรูฟเขาเรียกซันรูฟเปิดซันรูฟแล้วก็ยกตัวขึ้นมาแล้วก็ตะโกนบอกฉันว่าขอบคุณนะ
สะดุด
ไม่คิดว่าไม่คิดเออไม่คิดหรอกว่ามันเป็นงานมอเตอร์โชว์โชว์ศักยภาพรถยังไงวะโรแมนติกเหรอแต่กี้
มันโรแมนติก
โรแมนติก
บอกว่าโรโรแมนติกเหรอ
โรแมนติกพี่รอความความโรแมนติกอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
เอาอันนี้ไม่โรแมนติกเหรอ
ไม่ไม่อันนี้คิดว่าเหมือนเป็นการโปรโมทรถไงว่าแบบว่ารถเราทำอะไรได้บ้างไขกระจกได้สรุปเอาไม่ใช่
เอา
เออเออ
เออ
แรง
แรงแรงกว่าพี่อีกแรงกว่าพี่
เออ
เอานี่เขาเขาไม่ได้พยายามจะโรแมนติกกับเรา
อีก
ไม่ไง
แต่เขาต้องการจะเผยศักยภาพ
โชว์ศักยภาพ
ภาพรถ
ของรถ
รถ
เออ
เออ
โอ้ยชีวิตปะโถ
อ่ะพอคลิปพอคลิปมันออกไปแล้วหลายคนก็เลยเข้าใจผิดว่าเนี่ยคือเป็นการแบบว่า
การเปิดตัว
เปิดตัวเปิดตัว
เลื่อนขั้นจากแฟนเป็นอย่างเอ้ยเพื่อนเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเราก็เลยทำคลิปอีกคลิปหนึ่งซ้อน
อ่า
อยู่ใน TikTok บอกเขาว่าเนี่ยเธอยายปอใน TikTok เขากำลังคิดนะว่าแบบ ได้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วจะเป็นแฟนกัน
เออ
เออ
เขาก็ตั้งไม่สูงมาก
เขาก็ตั้งไม่สูงมากเขาก็ถามเราก่อน
เออ
เขาถามเราก่อนเขาเป็นนักสถิติเขาคิดเยอะ
เออ
เขาถามเราปกติได้ไลค์เท่าไหร่ ปกติยอดวิวสูงสุดเท่าไหร่ มันคิดสี่ห้าเท่าเลยพี่
คิดว่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วใช่ไหม
คิดสี่ห้าเท่า
เอาที่เป็นไปไม่ได้สุดๆเหรอ
นะคะ ปกติยอดวิวเธอสูงสุดเท่าไหร่ก็ประมาณสี่สี่สูงสุดในชีวิตเลยนะคือสี่ล้านสี่ห้าล้านสี่จุดห้าอะไรประมาณนี้อุ้ยสิบล้านเลย
เออ
ยอดวิว ยอดวิว TikTok สิบล้าน ชีวิตยังไม่เคยเจอเลยนะ
เออ
เออ
ยีนี่ขอไว้
เออ
กดไลค์เป็นล้านทุกวันนี้อยู่แสนหนึ่งจ้ะชีวิต เนี่ย ดูสิ
หมายถึงว่าเราพยายามพายแล้วแต่ว่าเขาไม่ไปกับเรา
เราพยายามจะพาย แต่เขาพายกลับ
เขาเขากระโดดลงกลางทางเหรอ
เราพายไปเขาพายกลับไง เป็นเอ่อเป็นความสัมพันธ์ step ลีลาศไง
เออก็อยู่กับที่
เก้าชิดเก้าเหรอเก้าชิดถอยอย่างเงี้ย
เออ เออก้าวชิดก้าวช้าช้าช้าก้าวไปช้าช้าช้าก้าวหลังช้าช้าช้าเนี่ย
เอออย่างอย่างอย่างพอคนลุ้นมากๆมันมีความกดดันสำหรับแจ็คกี้ไหมอ่ะ
ด้วยความที่มันเป็นเพื่อนมันก็เลยอาจจะไม่ได้กดดันมาก
อ่ะถ้าใน part ของว่า
ใช่
ถ้าพี่ถามตรงมันลุ้นขึ้นได้ไหมยสำหรับเราใน moment ที่มันเกิดขึ้น เพื่อนกับเพื่อนขยับเป็นแฟน
เอาจริง ๆ นะ
ได้
เนี่ยไม่เคยมีเพื่อนเป็นแฟนมาก่อน
อืม
อ่า
ชีวิตไม่เคยมีเพื่อน เพื่อนคือเพื่อน แฟนคือแฟน
อ่า
แฟนเก่ามาเป็นเพื่อนได้ไหมอาอาจจะได้เป็นบางคน แต่ว่าเพื่อนข้ามมาเป็นแฟนเนี่ยยังไม่เคยมี
ถือว่าเป็นคนแรกเนาะ
อ่าใช่
อ่า
ถ้าสมมติว่าถามว่าฟินที่สุดอะคืออะไรก็มีความหวังที่สุดคืออะไร ก็คือตอนที่เขามุดขึ้นมาจากซันรูฟนั่นแหละ ซึ่งพี่ก็ได้ดักทางหมดไปหมดแล้วว่าเขาแค่ต้องการโชว์รถเขา
เอาเออ
ว่าเขามีซันรูฟ
อ่าแล้วในวันนี้พอมันแบบว่ามีคนเชียร์มากๆอ่ะมันมีผลต่อคนอื่นที่จะเข้ามาไหมอ่ะ
เออ เออใช่
ก็ไม่นะ นี่ เหมือนมีเข้ามาปะหรือมันมีปะ
ฉันถามเธอไม่เธอฉันจะรู้ไหมว่ามีไหมเธอ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ แต่ก็ไม่มีเข้ามานะ หรือมันมีอาจจะมีผลหรือเปล่า เออ คงมีแหละมั้ง
หรือต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมไหมหรือว่าครั้งนี้ก็คือ
ไม่พึ่งแล้วจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ไหว้ตัวเองกราบตัวเอง
ไหว้ตัวเองกราบตัวเองให้เปิดใจ
อ่า
เพราะว่าคนรอบข้างไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลย คนรอบข้างพยายามทำให้ดีที่สุดแล้ว เช่น เพื่อนก็แบบ แนะนำแกไปต่างประเทศเลย แกเอาฝรั่งเลย
ไปตลาดใหม่
แกไปตลาดใหม่เลย
เออ
ระดับแกอย่างเงี้ยมันต้องฝรั่งมันต้องต่างชาติอ่ะชาตินั้นขี้เหนียว ชาตินี้ไม่เอาชาตินี้
ทำสถิติ
เออนึกออกไหม
อ่านอก
คือไม่เอาอ่ะชาตินี้เหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวเยอรมันเหมือนกันไม่
อ่า เออ
get ไม่ชอบเยอรมันเหมือนกันอ่ะไอชาตินี้ก็อ่ะมีข้ออ้างไปหมดทุกอย่างมีแบบข้อกังขาเขาก็เลยบอกว่าอืมงั้นชาติหน้าแล้วกันมึง
ไม่อะ
ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาตินั้นไม่ได้ชาตินี้ไม่ได้อ่ะชาติหน้าไปเลยจบๆเออ
เออเพราะหลายคนก็มีคำถามที่เมนก็มาถามเราว่า รู้สึกยังไงบ้างว่าเราสวยขนาดนี้แต่ทำไมเรายังโสด เราถ้าคนชาวเน็ตถามเรามีคำตอบให้เขาไหมอะ
เออ
มันอาจจะโสดมานานเกินไป
แล้วบอกเออระหว่างโสดมานานกับเลือกเยอะ ให้ balance กัน
เลือกเยอะก็ได้อะ
เอาทำไมอะ
คน
ก็มันก็มันเลือกเยอะจริง ๆอะ
ก็มันเรื่องจริง
เออ
เออ เราก็อยากได้คนไม่ได้ขออะไรมาก แต่ว่าแค่ขอคนที่แบบเข้ามาแล้วอะจะไม่ทำให้เราอะลำบาก
อืม
เออ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราสมมติเราคุยกับคนบางคนอยู่แล้วเราต้องนอนห้าทุ่มเงี้ยแล้วเขาโทรมาเที่ยงคืนอะเราลำบาก
อ่า
อืม
อ่าเนี่ยแหละก็เลยยังโสดทุกคนคะอืมชีวิตอะ
ลดลดลดความเลือกลงมาหน่อยได้ไหม
อันนี้ขอร้องเหรอ
ฟังมาตั้งนานขอลดลงมาหน่อย
เออ ขอร้องขอร้อง
ลดลงมาหน่อย
ลดความเลือกลงมาหน่อยได้ไหมหนูพยายามอยู่ หนูพยายามอยู่ หนูจะพยายามให้ดีที่สุด
หรือว่าเพราะเราสวยเราเลยเลือกได้
เออใช่เพราะความสวยเลยเลือก
เนี่ยคำถามเปลี่ยนแล้วนะคำถามเปลี่ยนนะวนไปวนมา
เออเออ อ่ะ
อืมเพราะเราสวยแล้วเรา ไม่สวยก็เลือกได้จริง
อืม
ๆ คนที่มาคบกับหนูอ่ะไม่ต้องหรอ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 จริงๆคนที่มาคบกับหนูก็ไม่ต้องหล่อก็ได้ เออไม่ต้องหล่อก็ได้ เกรทวรินทร์ที่บอกไปถ้าสุดท้ายแล้วว่าเราเข้ากันได้อ่ะ
เออ
แล้วเป็นไอ้เต้าหู้เราก็รัก
เอ
เพราะร้านทองกำลังมาแล้วเขามีทองจริงทั้งร้านนะ
อ ร้านเออตอนนี้ ร้านทองกำลังฮิตเลยนะ
ทองจริงทั้งร้าน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทองมาแล้วแล้วทองมาแล้ว
ก็คือยังก็คือยังรู้สึกแบบว่า
เป็นอันนั้นคือเป็นต้นแบบให้ทุกคนเข้าใจง่ายไง
ชั่วโมงเป็นยี่สิบนาทีกี่
โมเดลโมเดล
เป็น
นาทีแล้ว
ว่า
โมเดลไง
นี่คือ
รักปัก
กี่
เออ
ใจ
นาทีแล้ว
ใช่หลังๆโมเดลทำผมเทาผมทองงงเหมือนกันนะ
เรื่องเดียว เรื่องเรื่องมันเกิดพอแล้วเรื่องไปเรื่องความรัก
โมเดล
ขอบคุณค่ะคุณแจ็คกี้
อ่ะโอเคค่ะแจ็คกี้
ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ
ขอบคุณค่ะ เชียร์เชียร์นะ เชียร์เชียร์นะ
ไม่ถามมาเป็นถามเรื่องเขาถามเรื่องความสวยมาเป็นปีแล้วนะ
จริง
ก็ยังไงได้คำตอบแล้วไงเลือกมากไม่ใช่ไม่มีใครให้เลือก
เออ เออ
แค่เลือก
เลือกมาก
เลือกมาก
มาก
อ่ะไหนๆยังไม่ถ่ายขอตรงกลางก่อน
อาแจ็คกี้ขยับมาตรงนั้นหน่อยพี่เอออืมสวยขึ้นนะเนี่ยลอยกระทงนี้เหงาหรือเปล่า
พี่เชิญ จะไปไหนต่อเธอจะไปงานไหนงานแฟชั่นโชว์เหรอ
หนึ่งสองสามค่ะ
ไม่ อีกรูปนึงค่ะอีกรูปนึงค่ะ
อ๋อของช่องนี่วันนี้บิ๊กรับ
ลองไม่เอาเอาลองลอง
มีสามคนแต่ว่าต้องเอาไปสองคนคือเวลามันขี่กัน มีการอะไรสักอย่างไม่รู้บิ๊กแล้วก็กั้ง
อ๋อกั้งบรกั้งกั้งปริญญาโทเหรอเพราะว่านางจบตรีไปแล้วนี่กั้ง
น่าจะ
เท
ขอบคุณ
เอารถชิมหมู
กกี้มาทางนี้หน่อย
ค่ะ
ปิ้งยัง
ยังเลยเมื่อวานถึง